สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามารีวิวกาแฟโบราณ ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หน้าตาของกาแฟโบราณในยุคนี้ทัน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 ไม่ใช่ ถุงกาแฟแต่นี่คือทับทิมกรอบข้าวโพดและมันอร่อยมาก นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูกัน นี่ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นจังเลย กลิ่นกะทิหอมมาก นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำกะทิอบควันเทียนกับ ชื่ออะไรวะ
ทับทิมกรอบ
กับทับทิมกรอบ เป็นไงคะ ทับทิมก้อนใหญ่ๆกับนี่ค่ะ มันอะไร
มันสำปะหลัง
นี่ มันสำปะหลังกับทับทิมกรอบ คู่กันดีดีค่ะ หอมมากเลย แหม อยากให้กลิ่นเนี่ยทะลุออกไปนอกจอกันเลยทีเดียว